วัฒนทรัพย์นะครับประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะครับสวัสดีครับคุณพวรรณครับ
สวัสดีค่ะ คุณไพศาลและคุณสิทธิพันธ์ค่ะ
ปัจจัยที่ทองคำในตลาดโลกขึ้นมาเมื่อวันศุกร์นี้มันจากเรื่องอะไรครับ
ก็หลักๆน่าจะมาจากเอ่อที่มีประกาศเรื่อง non-farm แล้วก็ปรับตัวขึ้นมา แล้วก็เป็นการ rebound ทางเทคนิคนะคะ
อืม
ครับ
จะเห็นได้ว่าสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมันความความ high มันเป็นขั้นบันไดลงมาเอ่อตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ อาทิตย์ก่อนๆแล้วก็อาทิตย์ถัดมา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า อาทิตย์ที่ผ่านมาคือ หนึ่งพันหกร้อย ถ้วนๆเราจะเห็นว่าความชันมันไล่ลงมามันเป็นชายธงนะคะหรือแม้กระทั่งโลก็ยังเป็นชายธงกลับกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรามองว่าปัจจัยหลักๆในอาทิตย์นี้ยังไม่เห็นอะไรที่จะสามารถบูสต์ให้ทองคำขึ้นหรือลงแรงๆแต่มันแคบลงมาเรื่อยๆถ้ามันสามารถเบรกซีกใดซีกหนึ่งก็จะเห็นสายที่ชัดเจนว่าทองคำทิศทางทองคำจะไปทางไหนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เรามองว่าข่าวหลักๆที่น่าจะทำให้ทองคำมีมีการแกว่งตัวค่อนข้างสูงก็คือเป็นวันอังคารกับวันพุธซึ่งประธานเฟดจะออกมาแถลงในแถลงข่าวเกี่ยวกับที่ผ่านมาว่าเฟดมีทำอะไรไปบ้างแล้วจะแก้ไขปัญหานโยบายต่อไปจะเป็นยังไงทั้งวันที่วันพุธกับวันพฤหัสตอนสามทุ่มครึ่งอันนี้ก็ก็นักลงทุนต้องจับตามองส่วนวันพฤหัสเนี่ยจะมีการตัวเลขของการขอรับสวัสดิการครั้งแรกของ
ครับ ครับ
อเมริกาก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยส่วนตัวอื่นๆเนี่ยเราเห็นไฮไลท์หลักๆมีอยู่แค่นี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าดูแล้วยังมีโอกาสที่จะดันขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญได้ไหมครับ
ถ้าประธานเฟดพูดถึง คิว อี หรือพูดถึงการเอามาตรการใดๆที่เอาเงินเข้ามาในระบบอาจจะมีโอกาสแต่เราเชื่อว่าอังคารพุธนี้คงไม่ได้พูดถึง
ครับ
อืม
เพราะว่าจะมีการประชุมใหญ่วันที่สามสิบเอ็ด
ปลายเดือนนะฮะ
ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี
อืม
อันนั้นน่าจะเป็นไฮไลท์มากกว่า
ครับ
ครับ
นั้นเนี่ยที่ผ่านมาเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วที่เอ่อเอ่อเฟดออกมาแถลงข่าวก็เหมือนกับเป็นการแถลงข่าวที่เคยประชุมมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่นายเบนเบเนเก้จะออกมาวันวันวันพุธเนี่ยคงจะไม่มีอะไรพิเศษนะคะ
ครับ
ครับ
นั้นเรามองกรอบแคบๆของสัปดาห์นี้เรามองแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านแรกนะคะ
อืม
ครับ
ต้านที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านที่สองส่วนแนวรับเนี่ยสองสัปดาห์เรามองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำและและส่วนต้านที่สองเนี่ยเอ่อเรามองอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อบาททองคำค่ะ
ฮะ
ครับ
อ่าก็ตั้งแต่วันศุกร์ที่ขึ้นมาเกือบจะไปแตะ หนึ่งพันหกร้อย นี่เช้าวันนี้มาดูรู้สึกราราคาก็เริ่มย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ
มีมีแรงขายทำกำไรค่อนข้างเยอะ แต่สังเกตได้ว่าทุกครั้งที่ทองคำแตะเส้น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งเป็นแนวรับแข็งแรง หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ทั้งสองจุดนี้เป็นจุดที่มีคนเข้ามาซื้อค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นจุดที่ค่อนข้างแข็งแรง เพราะฉะนั้นต้องมองสองจุดนี้ว่าถ้าวันนี้ไม่สามารถหลุด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ก็มีโอกาส rebound กลับขึ้นมา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้ แต่ถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ก็ไปตั้งแนวรับอีกทีหนึ่งแถว หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ของวันนี้นะคะ
ครับ
ของของอาทิตย์เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เชื่อว่าน่าจะไม่ไม่หลุดอะค่ะ
การลงทุนในภาวะที่ทองเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนี่ควรจะทำยังไงครับ
ก็ซื้อแถวแนวรับแล้วก็ขายแถวแนวต้านนะคะ
อืม
อืมทั้งสองแนวที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
กรอบค่ะถ้าวันนี้กรอบอยู่ประมาณสักสามสิบ
ครับ
ยู เอส ดอลลาร์นักลงทุนก็สามารถทำกำไรได้อย่างน้อยก็สักอย่างเก่งๆ ยี่สิบ เหรียญต่อต่อวันก็ถือว่าไม่น้อยนะคะ
โอ้ไม่ธรรมดาครับ
ครับ
<laughs> หาได้ยากยิ่ง นะถ้าเข้าออกถูกจังหวะนะฮะ
ที่เขาติดตามข่าวเยอะๆ ส่วนใหญ่เขาเขาทำกันได้อะนะคะ
อืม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 
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับคุณพวรรณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ